ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็มาลงเกี่ยวกับ ดันรายวันกันอย่างต่อเนื่องเลยผมก็สำหรับวันนี้ผมวันอาทิตย์ ดันที่เราจะต้องเจอก็คือดันอุปกรณ์ผม โดยในดันนี้เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษอย่างหนึ่งคือศัตรูเนี่ย เวลามันตายใช่ไหมมันจะเป็นสถานะซอมบี้ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเอาตัวที่เป็นล้างสถานะซอมบี้ไปด้วยหรือตัวขจัด buff นั่นเอง ศัตรูที่เราต้องเจอในวันนี้ผมก็มีกี่พลังนะตัวที่ค่อนข้างโจมตีและกินฮิตค่อนข้างเยอะผมก็ต้องระวังด้วยแถมยังมี skill stun ด้วยรวมถึง มีชานโจมตีหลายเป้าทำให้เราติดสถานะผิดปกติแล้วก็เร่ง turn เราอาจจะทำให้เราเล่นลำบากขึ้นผมเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าให้มันออก skill นี้มาใส่มากนะผม แล้วก็มีเอสปราดาผม ถ้าเอสปราดาเนี่ยก็จะมีกันเวทให้ทีมทำให้ตัวเวทเราตีเบาลงผม แล้วก็ skill ที่หนักๆเลยก็คือศาสตร์หลายเป้าทำให้เราติด dead ด้วยอะไรแบบนี้ต้องระวังนิดนึง รวมไปถึงคริสศาสตร์ dead เหมือนกันอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสร้างความน่าลำบากให้เราผม แล้วก็น็อกมีบล็อกร้อยตัวหนึ่งครับผมไม่ต่างจากเอสปาดาแต่ว่ามันจะตายง่ายกว่านิดนึงก็มีคอยเร่ง turn เราผมแล้วก็ศาสตร์ dead ก็ ไปดูดีกันดีกว่าว่าทีนี้ผมใช้อะไรบ้างโดยของรางวัลในวันนี้ก็จะเป็นดันอุปกรณ์จุติแบบสุ่มกับหิน 20 ก้อน แต่ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่ผมก็จะคูณเป็น 40 ก้อนนะ ก็เงื่อนไขสำหรับคนที่อยากจะทำโหมดกวาดล้างได้เนี่ยจะต้องเคลียร์3ดาว โดยตัวละครไม่ตายแล้วก็ให้เสร็จภายในเวลา3นาทีผม ตัวละครที่ผมแนะนำให้ใช้ในวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผม ดูบ้างว่ามีตัวอะไรบ้างนะตัวแรก มี เฟียนเยี่ยนผมตัว damage หลักที่ยืนหลังใครที่ของแน่นหน่อยก็อาจจะทำเป็นตัว damage ได้เลยผมก็จะใส่2เวลใส่เป็น2ตอบโต้ใส่เป็นความเสียหาย critical แล้วก็ความเสียหายคีอัตราคีตอบโต้สาเหตุว่าทำไมถึงเฟียนเยี่ยนหลังเพราะว่าเฟียนเยี่ยนเนี่ยมี skill โจมตี มีผลเป็นทะลุ buff ครับผมเอฟเฟกต์แล้วก็ทำให้ลด turn buff ของเป้าหมาย2 turn อีกอย่างหนึ่งก็คือ มี skill โจมตีไม่สนพลังป้องกันแล้วก็เป็น critical แล้วก็มี skill ที่เป็นแบบขจัด buff ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถ จัดการศัตรูได้อย่างรุนแรงเลยผม ถึง skill Awake นี่ก็ค่อนข้างดีเลยผมในโหมดรายวันที่ทำให้สามารถเสกเลือดหนึ่งของเป้าหมายได้หลายตัวแล้วก็มีผลทะลุ buff ด้วย ตัวต่อมาเมลิก้าผมก็เป็นตัว buff อีกตัวหนึ่งก็ใส่เป็น2เลือดใส่เป็น2เลือดจะได้ยืนแข็งๆหน่อยนะแล้วก็ความเสียหายคี ความเสียหายโจมตีแล้วก็จุดอ่อนเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาเป็นตัว damage สำรองได้เลยผม ทำให้ตนเองได้รับต้านความเสียหายเวทแล้วก็ buff นู่นนี่นั่นทำให้เราเล่นดันรายวันง่ายขึ้น โดยเราไม่ต้องเสียเวลาเอาเตียวเซียนมานั่งกด buff ก็จะมี skill พวก โจมตีทะลุ buff เหมือนกันเอาไว้จัดการพวกชาญอะไรพวกนี้ได้นะ ตัวต่อมาลูลี่ครับผมสำคัญไม่ได้เลยคือคอย buff เพิ่มความเสียหายแล้วก็เพิ่มลดพลังป้องกันศัตรูยิ่งทำให้เราเนี่ยฆ่าศัตรูได้ไวขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นก็ใส่เป็น2เร็ว หรือไม่ก็1จุดอ่อน1เร็วก็ได้ผมแล้วก็ใส่เป็นเลือดผม ประดับคิ ความเสียหายคิจุดอ่อนก็เป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะแล้วเขาว่ามันมี skill โจมตี5เป้าที่ค่อนข้างแรงอยู่นะหรือบางคนก็อาจจะเอาลูลี่ไว้หลังก็ได้เหมือนกันนะเอาจริงแต่ cooldown ลูลี่มันค่อนข้างนานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง คิดดีๆผมว่าจะเอาไว้หลังดีหรือเปล่าผม <laughs> เนี่ยสังเกตผม cooldown ฟิงแค่60วิแต่ลูลี่นี่เกือบ110วินะมันค่อนข้างนานมากเลยนะถ้าเกิดจะไว้หลัง ตัวต่อมาผมคิส เอามาทำไมผมคิสก็เอามาคอยฮิวเลือดสำหรับกรณีที่คนของไม่แข็งนะก็จะทำให้เอาคิสมาช่วยเล่นได้อยู่ ก็จะใส่เป็น2เร็วใส่เป็น2ตอบโต้ใส่เป็นแหวนนี่เดทนะผม ส่วนผู้ฮิวบล็อกความเสียหายโจมตีอะไรประมาณนี้แต่สำหรับแนะนำสำหรับอีกสิ่งนิดนึงครับผมสำหรับบางคนที่ของไม่แน่นเนี่ยหรือตัวละครไม่พอกลัวอะไรพอไม่พอเนี่ยเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันมีเพิ่ม cooldown ด้วยนะ ก็คือมีน็อกเพิ่ม cooldown กับตัวนึงคือชาร์เพิ่ม cooldown เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะใส่ตัวละครนะผมที่เป็นชาญ ก็ได้ผมจะทำให้ เล่นง่ายขึ้นก็คือเป็นตัว damage เสริมอีกตัวหนึ่งหรือว่ากรณีที่ เอาชัวร์ๆหน่อยเราก็อาจใส่ตัวกันเพิ่ม cooldown ผมอย่างเช่นตัวไหนดีเอ่ยตัวกันเพิ่ม cooldown ในเกมตอนนี้ก็มีอู่ซ่งด้วยผมอีกหนึ่งตัวที่ ลงกันเพิ่ม cooldown ได้ หนึ่งในตอนนั้นนะผม แล้วก็อาจจะมีอีกสัก 1-2 ตัวนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามีตัวไหนบ้างผมที่กันเพิ่ม cooldown ผม มาตัวสุดท้ายครับผม เจฟ ถามว่าทำไมถึงเอาเจฟมาก็แน่นอนว่าเอามาเป็นตัวขจัด buff อีกตัวหนึ่งแล้วกันในกรณีที่เฟียงเยี่ยน skill ยังไม่พร้อมผมก็ เอาเจฟเนี่ยมาเป่าขจัด buff แล้วก็เจฟมีตีแล้วลด cooldown ด้วยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนิดนึงของที่ผมใส่ก็จะเป็น2อัตรา1อัตราคี1จุดอ่อนใส่เป็น2เลือดความเสียหาย critical ความเสียหายโจมตีและจุดอ่อนสำหรับบางคนที่ไม่มีเจฟ ใช้ตัวไหนได้ก็แนะนำว่าใช้ หาตัวแป๊บ <laughs> ลืมชื่อตัวเยอะแอเรียลได้ผม แอเรียลนี่ก็มี buff ต้านตาบอดไอทีมเพิ่มโอกาส critical รวมไปถึง buff ที่จะขจัด buff ซอมบี้ออกไปผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ใครที่ไม่มีแอเรียล ก็สามารถใช้ต้าเฉียวได้เหมือนกันผมต้าเฉียวนี่ก็มี skill ที่เป็น ขจัด buff ของศัตรูทั้งหมดออกไปผมก็สามารถจัดการซอมบี้ได้เหมือนกันก็แล้วแต่เลยว่าเรามีตัวไหนก็ปรับตามความเหมาะสมแล้วกันผมสำหรับแต่ละทีมแต่ละคนเพราะแต่ละคนทำทีมมาก็ มีตัวละครไม่เหมือนกันแต่ main หลักที่น่าจะเล่นก็น่าจะต้องมี พวกลูลี่นี่ผมลูลี่น่าจะต้องเป็น main หลักแล้วก็มีบิลิก้ากับเฟงเยี่ยน3ตัวนี้นะอีกตัวอื่นก็แล้วแต่สถานการณ์เลย สัตว์เลี้ยงที่แนะนำดีที่สุดในตอนนี้ในการลงดันก็คือยูครับผมเพราะว่ามันลบเกราะศัตรูได้นะแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยโดน skill แรงขึ้น passive ในวันนี้ผม หน้าแรกก็ประมาณนี้เลย หน้าที่2โอเค เอาลงหมดหน้าที่3ก็เอา 80-90 ลงเพื่อให้ศัตรูมันไม่ตอบโต้เรามากเกินไปเราจะได้แบบ ลงแล้ว turn จบอย่างรวดเร็ว ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับดันวันนี้ โอเค เปิดเข้ามาเลยผมก็แนะนำว่าใช้ skill ล่างของเปียงเยี่ยนก่อนนะที่มี skill เป็นทะลุ buff ครับผมเราจะได้จัดการโดนชานแรงๆหน่อย เป่าชานไปตึบตึบ ตึบโอเคแล้วก็เตรียม skill โจมตีนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆผมไม่มีอะไรมากนะ เป่าไป บึบน่าจะต้องตายแล้วก็ skill ล่างของเจฟเพื่อที่จะขจัด buff ผม โอเคขจัด buff บึบ บึบแล้วก็เข้าสู่ wave ที่2นะ ใช้เวลาเร็วมากนะ40วิก็จบ1 wave แล้ว บึบโต้ไหมลุ้นติดโต้กันดีกว่า โอเคไม่ติดตอบโต้ผมก็ไม่เป็นไรนะก็ skill ไปซึบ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  โอเคโต้ไปหนึ่งทีผม skill ไหนโอเค skill เพิ่ม cooldown มานะ ก็ไม่เป็นไรผมถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีโดนเพิ่ม cooldown ก็ ใช้ skill อื่นแซมได้ผม โต้หนึ่งทีแล้วก็ skill กวาดไป น่าจะโดนหมดแล้วก็ตามด้วย skill ล้าง buff ครับผม รอ skill ของเจฟนิดนึงผม skill ไหนมาโอเคตี skill นี้มาผม พยายามอย่าให้ตัวละครตายผมไม่งั้นเนี่ยเราจะอด3ดาวนะโอเคเป่าเข้าไปปึ๊บ บึบ ก็จบแล้วอ้าวยังไม่จบยังเหลืออีกตัวนึงอย่าชานก็ไม่เป็นไรผมใช้ล้าง buff ได้ โอเค skill มา บับบับบับไม่เป็นไรผมสบายๆถ้าเกิดว่า เราคำนวณ skill พลาดไปนิดนึงผมก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสได้ผมเพราะว่าเราพอมีเวลาถ้าเกิดว่าเล่นทีมนี้ damage มันค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว โอเคตัวละครไม่ตายแล้วก็จบภายในเวลา2นาทีนิดนึงผม <laughs> ก็ประมาณนี้เลยผมสำหรับการจัดทีมในวันนี้ให้อย่างง่ายๆนะ โอ้โหของดวงไม่ดีเลยผม ก็ย้ำ trick กันอีกสักเล็กน้อยสำหรับวันนี้ผม ถ้าเกิดไม่อยากโดนเพิ่ม cooldown ก็เอาตัวกันเพิ่ม cooldown มาช่วยก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นผมอย่างน้อยๆเนี่ยตัว damage หลักเราควรจะมี skill ทะลุ buff สัก 1-2 skill รวมถึง สถานะล้าง buff เราควรจะมีตัวสัก2ตัวผมเอาไว้ล้างสถานะซอมบี้นะเพื่อที่เราจะได้จบ skill ทันภายในเวลา3นาทีนั่นเองผมแล้วก็อย่าลืมคำนวณ skill ดีๆก่อนลงผม จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเองผม เมื่อกี้ผมก็คำนวณพลาดนิดนึงนะลืมไปว่าชาญมันยังไม่ตาย <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าทันเวลาก็ได้3ดาวแบบสบายๆอยู่ เหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปที่ดีๆมีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามก็ได้ทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจใน Facebook แล้วก็ในช่อง Twitter ผมอย่าลืมเข้าไปกด Follow กันได้ก็จะไลฟ์ทุกๆวันเสาร์ครับผมสำหรับ Twitter แล้วก็วันศุกร์สำหรับ Seven Knights ทุกๆ 3 ทุ่มครับผมทั้ง 2 วันนี้เลย โอเคเจอกันครับผมคลิปหน้า โชคดีครับ <laughs>